ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาขึ้นในเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะ เกี่ยวกับสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะ หลังจากที่เราเรียนในเรื่องของการแก้สมการไปแล้วนะคะ วันนี้เราลองมาดูโจทย์ปัญหาบ้างค่ะ มาดูใบงานที่ 4 ของเราเลยนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ก่อนจะไปแป๊บนึงก่อนจะไปทำข้อที่ 1 เนาะการแก้โจทย์ปัญหาสมการนะคะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือเราจะต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะคะ ว่าโจทย์เขาถามอะไร โจทย์เขาให้อะไรมาบ้างนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องมีการแทนตัวแปรค่ะแทนตัวแปรลงไปนะคะ ตามที่โจทย์บอกนะคะ แล้วก็สร้างสมการขึ้นมานะคะ พอเราสร้างสมการเสร็จแล้วนะคะ เราก็แก้สมการค่ะ ตามวิธีที่เราทำมานะคะ พอเราได้คำตอบแล้วนะคะ เราก็เอาคำตอบเนี่ยมาเช็คนะคะ กับโจทย์ว่า มันถูกต้องหรือเปล่านะคะ คำตอบนี้มันใช้กับโจทย์ปัญหาข้อนี้ได้ไหมอย่างนี้นะคะ โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาดูข้อที่ 1 กันเลยนะคะข้อที่ 1 นะคะ พื้นห้องเรียนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีพื้นที่ 180 ตารางเมตร ด้านยาวยาวกว่าด้านกว้าง 3 เมตร ห้องเรียนนี้กว้างและยาวกี่เมตรนะคะ อันดับแรกค่ะ ถ้าเจอโจทย์ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นักเรียนวาดรูปค่ะ จะได้มองเห็นภาพง่ายขึ้นนะคะ ข้อนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับ ห้องเรียนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เราก็วาด สี่เหลี่ยมผืนผ้าคร่าวๆนะคะ วาดสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็มา ใส่ข้อมูลลงไปค่ะ เขาบอกว่าด้านยาวนะคะ ยาวกว่าด้านกว้าง 3 เมตรนะคะ ครูก็จะกำหนดให้ด้านกว้างเนี่ยยาว x ก่อนอันนี้คือด้านกว้างนะคะ ยาว x ค่ะ ทีนี้ค่ะเขาบอกว่าด้านยาวยาวกว่าด้านกว้าง 3 เมตรนะคะ แสดงว่าด้านยาวเนี่ยก็ต้องยาวเป็น x บวก 3 ใช่ไหมคะ เพราะมันยาวกว่าด้านกว้าง 3 เมตร เราก็ต้องบวก 3 เพิ่มเข้ามา ได้แล้วค่ะ กว้าง x ยาว x บวก 3 ทีนี้ค่ะ โจทย์เขาบอกอีกค่ะว่า รูปพื้นห้องนี้นะคะ มีพื้นที่ 180 ตารางเมตรนะคะ ซึ่ง เขาบอกพื้นที่มาเนาะการหาพื้นที่ของลูกสี่เหลี่ยมก็คือด้านกว้างคูณด้านยาวนะคะ แล้วก็จะเอา x เนี่ยคูณกับ x บวก 3 แล้วก็จับเท่ากับ 180 นะคะ แล้วก็จะได้สมการขึ้นมา เนาะอันนี้วิธีคิดเดี๋ยวครูจะเขียน ให้นะคะ เป็นข้อความดีๆ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ให้ x นะคะ ให้ x แทน ด้านกว้างนะคะ ให้ x แทนด้านกว้างนะคะ ทีนี้ค่ะโจทย์บอกว่าด้านยาว ยาวกว่า ตัวหนังสือ ยาวกว่าด้านกว้าง 3 เมตรนะคะ ดังนั้น จะได้ดังนั้นด้าน ยาวนะคะ ยาว x บวก3เมตร ต่อไปค่ะ โจทย์บอกมาอีกค่ะว่า พื้นห้องนะคะ มีพื้นที่ พื้นห้องมีพื้นที่180ตารางเมตร ตารางเมตรนะคะ ทีนี้ค่ะเราก็จะมาเขียนเป็นสมการได้นะคะ เขียนเป็น สมการได้ ดังนี้ ก็จะได้เท่ากับนักเรียนก็จับด้านกว้างนะคะ ก็คือ x ค่ะ คูณกับด้านยาวก็คือ x บวก3นะคะ กว้างคูณยาว แล้วก็จับเท่ากับพื้นที่นะคะ ก็คือ180ค่ะ เรียบร้อยได้สมการแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาแก้สมการค่ะ แก้สมการนะคะ แก้สมการ x คูณกับ x บวก3นะคะ เท่ากับ180นะคะก่อนที่เราจะไปแก้สมการนะคะ เราก็ต้องจัดรูปสมการนี้ให้อยู่ในรูปทั่วไปก่อนนะคะ ด้วยการเอา x ตัวนี้ค่ะ คูณกระจายเข้ามาหา x แล้วก็กระจายเข้ามาหา3นะคะเริ่มเลยค่ะ x คูณกับ x ก็จะได้เท่ากับ x ยกกำลัง2ค่ะ บวกกับ x คูณ3นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 3x นะคะ ส่วน180ค่ะครูก็จะย้ายมาเป็นลบ180นะคะ แล้วก็จับเท่ากับ0ค่ะ อันนี้ก็คือ อยู่ในรูปทั่วไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะครูก็จะมาแก้สมการโดย ข้อนี้ครูจะลองใช้สูตรแล้วกัน ใช้สูตรการแก้สมการนะคะ มาดูค่ะว่า เราจะมาใช้สูตรกันเนาะเราก็ต้องมาแยกก่อนค่ะว่า A B C คืออะไรนะคะA ของเราคือ1ค่ะ B ของเรา คือ3 C ของเราคือลบ180นะคะ ได้แล้ว A B C จากนั้นมาเช็คค่ะว่าไอ้ B ยกกำลังสองลบ 4ac เนี่ย มันจะออกมาเป็นอะไรนะคะb ยกกำลังสองนะคะ ก็คือ3ยกกำลังสองค่ะลบ4คูณ a ก็คือ1นะคะ แล้วก็คูณ c แล้วคือ100ลบ180นะคะ จากนั้นก็คิดเลขค่ะ3ยกกำลังสองนะคะ ก็จะได้9ค่ะลบ4คูณกับ180นะคะ เดี๋ยวขอคิดแป๊บหนึ่งนะ180คูณ4มันจะได้ ตรงนี้นะคะ เป็นเครื่องหมายลบแล้วก็ลบ720แบบนี้นะคะ ซึ่ง9ลบลบ720เนี่ยมันก็คือ9บวก720นะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 729 นั่นเองอ่ะโอเคได้แล้ว แสดงว่า สมการข้อนี้จะมีคำตอบอยู่2คำตอบเนาะถ้าเราแก้จนหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาหาคำตอบเลยค่ะ ใช้สูตรเลย x เท่ากับลบ b ค่ะ บวกลบ square root b ยกกำลังสองลบ4 ac นะคะ แล้วก็ ส่วนด้วย 2a ค่ะ ทีนี้ก็แทนค่าลงไปค่ะ ลบ b นะคะก็คือลบ3นะคะ บวกลบ square root b ยกกำลังสองลบ 4ac ก็คือ729นะคะ ส่วน2คูณกับ a ก็คือ2คูณกับ1ค่ะมาคำนวณค่ะ729มันถอดรูทได้เท่าไหร่นะ729นะคะ มันจะถอดรูทออกมาได้เท่ากับ27นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลบ3นะคะ บวกลบนะคะ27ค่ะ ส่วน2นะคะ ได้แบบนี้ เราก็ทำต่อเลยนะคะ ก็จะได้เป็น x เท่ากับ แยกออกมาค่ะลบ3บวก27นะคะ ส่วน2เนาะฝั่งนี้ก็จะเป็น x เท่ากับลบ3ลบ27ส่วน2นะคะลบ3บวก27นะคะ ก็จะได้24ส่วน2ซึ่งได้เท่ากับ12นั่นเองค่ะคำตอบแรกนะคะคำตอบที่2ค่ะลบ3ลบ27ก็จะได้ลบ30นะคะ ส่วน2ก็จะได้เท่ากับลบ15นั่นเองค่ะ ได้แล้ว2คำตอบแต่ทีนี้ค่ะ นักเรียนลองย้อนกลับไปดู โจทย์ของเราโจทย์ของเรามันพูดถึงเกี่ยวกับความยาวใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูคำตอบค่ะ คำตอบของเรามีจำนวนบวกกับจำนวนลบนะคะ เราต้องเลือกค่ะว่า ความยาวเนี่ย มันจะเป็นลบได้ไหม ความยาวในความเป็นจริงมันเป็นลบไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นไอ้คำตอบลบ15เนี่ยเราก็ไม่เอาเราก็มาเอาคำตอบ12คำตอบเดียว นะคะ ตรงนี้นะเราจะไม่ตอบทั้งสองคำตอบเหมือนเวลาเราแก้สมการปกตินะคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นโจทย์ปัญหาเราต้องดูความเป็นไปได้นะคะความเป็นจริงด้วยว่า คำตอบไหนมันเหมาะสมนะคะได้แล้ว x เท่ากับ12ที่ย้อนกลับมาดูเขาถามว่าห้องเรียนนี้กว้างและยาวกี่เมตรเราแทน x เป็นด้านกว้างนะคะแสดงว่าด้านกว้างเนี่ยแล้วเราหา x ได้12แสดงว่าด้านกว้างเนี่ยก็ต้องยาว12ส่วนด้านยาวก็ต้องเอาไป12บวก3ก็จะได้15นะคะ ได้แล้วเราก็มาสรุปนะคะ ดังนั้น นะคะ ห้องเรียน กว้าง 12 เมตรนะคะ ยาว 15 เมตรนะคะ เรียบร้อยข้อนี้เนาะคือค่อนข้างยาวเลยนะคะ มันยาวตรงแก้สมการนี่แหละเนาะทีนี้ค่ะตรงสมการตรงนี้นะคะ ถ้าใครไม่อยากใช้สูตร ถ้าใครไม่อยากใช้สูตรแบบนี้นะคะ นักเรียนลองแยกวงเล็บดูก็ได้เนี่ยแยกวงเล็บ ก็หาว่าอะไรคูณกันได้ x อ่ะก็จะเป็น x กับ x แบบนี้ค่ะ ทีนี้ค่ะจำนวนอะไรคูณกันได้180อ่ะเราก็ต้องมาแยกดูว่ามีเลขอะไรบ้างครูก็ลองเป็นอ่ะ12กับ15ดูแล้วกัน อันนี้คือครูได้มาจากคำตอบนะครูก็เลยลองเดาเลขนี้ดูอ่ะ12กับ15ค่ะ ทีนี้ก็ลองมาเช็คค่ะ12คูณกับ15นะคะ มันได้เท่ากับ180นะคะ ทีนี้ค่ะมาเช็คพจน์กลางค่ะ พจน์กลางเป็นบวก3นะคะครูก็จะใส่บวกตรงนี้ค่ะ ใส่ลบตรงนี้อ่ะก็จะแยกตัวประกอบได้เท่านี้ x ลบ12คูณกับ x บวก15อ่ะก็จับมาแยกอ่ะเป็น x ลบ12เท่ากับ0แบบนี้นะคะ แล้วก็ x บวก15เท่ากับ0ก็จะได้ฝั่งนี้ x เท่ากับ12นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะได้ x เท่ากับลบ15นะคะ เนี่ยคำตอบก็จะเหมือนกับที่ครูใช้สูตรเลยนะคะ แล้วก็สั้นกว่าด้วยเนาะสำหรับถ้าใครสามารถใช้วิธีการแยกวงเล็บได้ก็ใช้ แต่ถ้าใครแบบนึกไม่ออกนึกตัวเลขไม่ออกจริง ๆ ก็ต้องใช้สูตรแบบนี้ค่ะ ก็จะค่อนข้างยาวหน่อยเนาะได้ทั้งสองแบบนะคะ โอเค จบแล้วข้อที่1เดี๋ยวข้อที่2เป็นคลิปต่อไปแล้วกัน เพราะว่ามันยาวมากเลยนะคะ ในแต่ละข้อ